ขณะที่การรถไฟแห่งประเทศไทยก็ประกาศนะคะว่าตอนนี้ได้มีการเดินรถสายใต้เต็มทุกขบวนแล้วค่ะเป็นวันแรกหลังจากที่น้ำท่วมต้องหยุดมานานเกือบหนึ่งสัปดาห์ โดยวันนี้ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะก็ประกาศว่าได้กลับมาเดินรถไฟตามปกติเป็นวันแรกทุกขบวนทั้งขบวนสายยาวกรุงเทพหาดใหญ่และก็สุไหงโกลกรวมถึงขบวนรถท้องถิ่นในพื้นที่ภาคใต้หลังจากต้องหยุดเดินรถไฟบางขบวนมากว่าหนึ่งสัปดาห์จากน้ำท่วมใหญ่โดยเฉพาะที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชและอีกหลายจังหวัดค่ะทำให้เส้นทางรถไฟบางช่วงเสียหายไม่สามารถวิ่งได้ตามปกติทุกขบวนโดยเฉพาะเส้นทางกรุงเทพหาดใหญ่สุไหงโกลก ขณะที่บรรยากาศการเดินทางด้วยรถไฟที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ในวันแรกค่อนข้างเงียบเหงาค่ะมีผู้โดยสารบางตากว่าปกติมากเนื่องจากบางส่วนอาจจะยังไม่ทราบว่ามีการเปิดรถไฟแล้วทุกขบวนในวันนี้ส่วนรถไฟจากกรุงเทพที่เดินทางลงพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ขบวนแรกก็คือขบวนรถเร็วหนึ่งเจ็ดหนึ่งกรุงเทพสุไหงโกลกที่ออกจากกรุงเทพเมื่อวานนี้แต่ว่าผู้โดยสารก็ยังมีปริมาณไม่มากนักค่ะ ขณะที่การรถไฟแห่งประเทศไทยก็ประกาศนะคะว่าตอนนี้ได้มีการเดินรถสายใต้เต็มทุกขบวนแล้วค่ะเป็นวันแรกหลังจากที่น้ำท่วมต้องหยุดมานานเกือบหนึ่งสัปดาห์ โดยวันนี้ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะก็ประกาศว่าได้กลับมาเดินรถไฟตามปกติเป็นวันแรกทุกขบวนทั้งขบวนสายยาวกรุงเทพหาดใหญ่และก็สุไหงโกลกรวมถึงขบวนรถท้องถิ่นในพื้นที่ภาคใต้หลังจากต้องหยุดเดินรถไฟบางขบวนมากว่าหนึ่งสัปดาห์จากน้ำท่วมใหญ่โดยเฉพาะที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชและอีกหลายจังหวัดค่ะทำให้เส้นทางรถไฟบางช่วงเสียหายไม่สามารถวิ่งได้ตามปกติทุกขบวนโดยเฉพาะเส้นทางกรุงเทพหาดใหญ่สุไหงโกลก ขณะที่บรรยากาศการเดินทางด้วยรถไฟที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ในวันแรกค่อนข้างเงียบเหงาค่ะมีผู้โดยสารบางตากว่าปกติมากเนื่องจากบางส่วนอาจจะยังไม่ทราบว่ามีการเปิดรถไฟแล้วทุกขบวนในวันนี้ส่วนรถไฟจากกรุงเทพที่เดินทางลงพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ขบวนแรกก็คือขบวนรถเร็วหนึ่งเจ็ดหนึ่งกรุงเทพสุไหงโกลกที่ออกจากกรุงเทพเมื่อวานนี้แต่ว่าผู้โดยสารก็ยังมีปริมาณไม่มากนักค่ะ ขณะที่การรถไฟแห่งประเทศไทยก็ประกาศนะคะว่าตอนนี้ได้มีการเดินรถสายใต้เต็มทุกขบวนแล้วค่ะเป็นวันแรกหลังจากที่น้ำท่วมต้องหยุดมานานเกือบหนึ่งสัปดาห์ โดยวันนี้ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะก็ประกาศว่าได้กลับมาเดินรถไฟตามปกติเป็นวันแรกทุกขบวนทั้งขบวนสายยาวกรุงเทพหาดใหญ่และก็สุไหงโกลกรวมถึงขบวนรถท้องถิ่นในพื้นที่ภาคใต้หลังจากต้องหยุดเดินรถไฟบางขบวนมากว่าหนึ่งสัปดาห์จากน้ำท่วมใหญ่โดยเฉพาะที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชและอีกหลายจังหวัดค่ะทำให้เส้นทางรถไฟบางช่วงเสียหายไม่สามารถวิ่งได้ตามปกติทุกขบวนโดยเฉพาะเส้นทางกรุงเทพหาดใหญ่สุไหงโกลก ขณะที่บรรยากาศการเดินทางด้วยรถไฟที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ในวันแรกค่อนข้างเงียบเหงาค่ะ มีผู้โดยสารบางตากว่าปกติมาก เนื่องจากบางส่วนอาจจะยังไม่ทราบว่ามีการเปิดรถไฟแล้วทุกขบวนในวันนี้ ส่วนรถไฟจากกรุงเทพที่เดินทางลงพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ขบวนแรก ก็คือขบวนรถเร็ว หนึ่งเจ็ดหนึ่ง กรุงเทพสุไหงโกลก ที่ออกจากกรุงเทพเมื่อวานนี้ แต่ว่าผู้โดยสารก็ยังมีปริมาณไม่มากนักค่ะ